เห็นปัญหาอยู่สองสามเรื่องสำหรับ การแสดงงาน ศิลปิน กับผู้ชม ผู้ชมงานเนี่ยจะมีช่องว่างนะฮะแล้วก็ ดังนั้นเมื่อเราเห็นประเด็นตรงนี้ก็เลยอยากจะหยิบ จุดนี้ขึ้นมาสร้างเป็นงานชุดใหม่นิทรรศการเดี่ยวครั้งที่เก้าของผมเป็นนิทรรศการชื่อนิทรรศการ PLAY ถ้ามองเผินๆในนิทรรศการนี้มันคล้ายๆนิทรรศการกลุ่มเพราะว่ามีศิลปินอยู่ต้องหลายคนยกตัวอย่างเช่นลำพูฮะ จันมอ จอร์ดแล้วก็คุณชลิตนะแล้วก็ยังมีปาล์มอินสติง แล้วก็มีผมเป็นส่วนร่วมนะฮะ แล้วนี่การที่มองเผินๆคล้ายๆนิทรรศการกลุ่มเนี่ย ก็เป็นจุดๆหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นนิทรรศการเดี่ยวที่อยากจะลดความเป็นนิทรรศการเดี่ยวลงเชื้อเชิญศิลปิน ที่เป็นศิลปินรับเชิญเนี่ยเข้ามาตีความผ่าน คอนเซ็ปต์งานในเบื้องต้นของผมเนี่ยได้ได้มาพูดคุยกันว่าเห็นงานของผมที่ผมเขียนหน้าปก Playboy ขึ้นมานะกับในการที่จะนำคนมาถ่ายรูปคู่กับพิตตี้เนี่ย เขาศิลปินแต่ละคนเนี่ยจะตีความต่อเป็นเรื่องอะไร
ผมซื้อหนังสือ Playboy ตั้งแต่อายุสิบห้า ตอนนั้นต้องทำตัวให้โตเพราะว่า ไม่งั้นคนขายกลัวคนขายจะไม่ขายให้นะฮะเมื่อ สี่สิบห้า ปีก่อนเนี่ยเขาคิดได้มาสองร้อยกว่านะผมต้องกัดฟันซื้อแต่ก็ เล่มสองร้อยบาทหรือว่าหลอกขายเด็กก็ไม่รู้นะ แถวสยามนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่ผมผมคิดว่ามันเป็นหนังสือคู่มือของผู้ชาย มันบอกทุกอย่างว่าให้แต่งตัวยังไงให้ใช้น้ำหอมอะไรรถสปอร์ต คันใหม่เป็นยังไงสเตอริโอ รุ่นใหม่เป็นยังไงแล้วก็ผู้หญิงเดือนนี้คนครับสวัสดีครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็อยากขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้ร่วมชื่นชมกับนิทรรศการเพลงของพี่หน่อยธวัชชัยนะคะแล้วก็ไปถ่ายรูปกับสาวๆได้นะคะแล้วก็มีงานของคุณน้ำนะคะที่ห้องนู้นค่ะ
ซึ่งจะพยายาม ลดช่องว่างตรงนี้ลงระหว่างผู้ สร้างงานคือศิลปินกับผู้ชม ลดยังไงก็คือว่าคอนเซ็ปต์มันคือว่า ผู้ชมงานทุกคนเนี่ยเดินเข้ามาในห้องนิทรรศการเนี่ย แล้วก็มีส่วนร่วมกับชิ้นงานของผมนะจะมีน้องพิตตี้สองคนนะ นี่เป็นแบบแล้วก็ผู้ที่เข้ามาร่วมงานก็เข้ามาถ่ายรูปคู่นะดังนั้นเนี่ยประเด็นของช่องว่างระหว่างผู้สร้างงานแล้วก็ผู้ชมงานก็จะลดน้อยลงนะจุดนี้ซึ่งในการ PLAY เนี่ยให้ความสำคัญมาก นิทรรศการ PLAY ก็ยังมีให้ชมนะจนถึงเดือนหน้านะฮะพฤษภาแล้วก็ขอเชิญทุกคนถ้าที่สนใจก็มาชมนิทรรศการได้ที่อาเดล